จ้าแพทย์ครับทุกคนคลิปนี้มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนนะจ้านี่ มาจับป้าหน้า หน้าประธานสภาเด้อจ้าเด้อนี่มาจับซอยเพิ่นเด้อจ้า เบิ่งมันสิได้บ่สิหมานบ่เด้อจ้าเด้อนี่มา มาเบิ่งสิมีบ่ป้านี่พี่น้องมาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ มามาติดตามยายเด้อเด้อจ้าแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเด้อจ้าคือไปครับทั่วโลกนี่บกแล้วเด้อจ้านี่บกแล้วน้องเด้อจังยายได้หารมาจับเพิ่นได้บอกจังได้มาซอยเพิ่นปาดพี่น้องพูนพูนพี่น้องต้นใหญ่ๆเห็นบ่ เห็นบ่ผุนมื่นขึ้นไปแล้วพี่น้อง มาแล้วนี่ น้องปื๊ดปื๊ด นี่ต้นใหญ่ๆเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อไปเบิ่งไกลๆเด้อปื๊ดพี่น้องนี่นี่กำลังโบกคือปื๊ดพี่น้องเบิ่งมีแต่โตแล้วแต่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยปื๊ด พี่น้อง <laughs> จะพาขาเหย้าลงจับป้าบ่ได้เด้อมันสิขี้ต้ม <laughs> พันออกแล้วดึงซอยกันนี่เออนี่ตรงไม่คนดึงซอยกันไหนนี่เออนั่น
ป้ามันอยู่จุดจังสันเลย
เออ เออนี่
มันมีเนี่ยบ่
นี่ บ่หอยเด้อจ้านี่โอ้ยยายจะเก็บบ่หอย พี่น้องนี่บ่หอย ปีฟ้าก็มีเต็มอยู่ บ่หอยป๊อดพี่น้อง จะหน่วยใหญ่ๆงามๆเลยหอยจูบ ขายได้กันเด้อพี่น้องเออ ยายจะลงเก็บบักหอย พี่น้องเออ โอ้ยจะสอง สวัสดีจ้ายายเก็บบักหอยด้วยจ้า
โอ้โหหอยจูบเด้อจ้าเด้อ
หอยจูบงามๆด้วยจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะแฟนคลับยายจาไมก้าสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อทั้งในและต่างประเทศ
หน้าพี่หน้าน้อง
อืม พี่น้องบกเลยเด้อจ้าเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งตาทองจับหยังน้อตาทอง
นั่นนั่นนั่นป้ามัน
อืม อืม
เอาถังมาหน่วยเดียวนี่นะ
อืม นี่ตาทองจับปลาสองมือ นี่ ตาทองได้โตใหญ่ตาทองได้อีกแล้วโตสอง อืมบอกหอยเดี๋ยวไปย่างหลาย
เห็นบ่เนี่ยหอยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หลาย มามามาเด้อมากินง่ายๆเด้อ
นี่ จะหมอกหอยเด้อจ้าเด้อ เสียงเครื่องสูบน้ำ อู้เห็นบ่เป็น
น้องหอยทุกป้า
นี่ทั้งหอยนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นั่นอุ้ยหอยหลายคัก อู้ย ไก่สิบกล่ะ เห็นบ่
มามาเด้อพี่น้องมาเก็บเอาเด้อบักหอยนี่
มาเก็บเอาหอย เบิ่งเป็นเนื้อจำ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 อยู่เลย เออไปผัดได้ไปแกงใส่ขี้เหล็กคือสิแซ่บ แกงใส่ขี้เหล็กนะยายอู้ โอ้ ได้ปลาคอใหญ่ อืม พี่น้องเพิ่นตรง โอ้ยมา โอ้ปลาสลิดหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิล่ะ อืม เป็นตรงเลยอ่ะ โอ้ยเบิ่งนั่น แล้วคือสิเอาแบบ โอ้ปลาด เต็มคาราเบลเลยพี่น้องโอ้ยบุญ อืม
เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
ตาทองกัน ช้างหญ้าขึ้นทั้งหุ่นเนาะมีน้ำปลาโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ น้องเอ้ยมามามาจับใส่ตาทองใส่ยายายจะไม่กล้าเด้อจ้ามามา ไงนอนเกยตื่นอยู่ ปลา เต็มคาราเบลเลยอู้ยป่าแม่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องอู้ ปาด จับปลาสลิดอู้ยบางทีละ บ่อย่างหลายเลย
กันอยู่นั่นเด้อพี่น้อง ป้ามีแต่ตรงงามๆเด้อพี่น้องเบิ่งทีละตาทองกำลังอันนี้อยู่นะ มีแต่ปลาดุกตัวงามๆจับกับตาเหมียนกับเจ้าของหน้าเด้อจ้าเด้อ สลิด หน้าหนองนี่อู้ยหลายหลาย ปาดอู้ยไปเฮ็ดแดดเดียวเด้อนี่ อู้ยตัวงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออ งามงาม นี่ตัวงามงามเนาะพี่น้องอะ เอามาเถื่อละกะสะกะสะพี่น้องเออหมานหมาน บอกแล้วพี่น้องเต็มกะสะมาอีกแล้วนะมาเถื่อละกะสะกะสะเลยเนาะพี่น้อง เอ้เออพี่น้อง เด้อจ้าเด้อ
เออ
เออให้ว่าบ่มีป้าเนาะ
เนาะ ได้จ้านั่นเห็นบ่ยายสาวปลาสลิดหลายหลายนี่มาบอกพี่ยาข้อใดก็
เอ้าให้ทาย
โอ้นี่แต้มทงอันนี้หนึ่งนี่เออ
เอาโลดเอาโลด
เอา ปาดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อืมปลา
ตัวแท้ปลาช่อนน่ะ
เท้า มามาแล้วมาแล้วอืม หายากนะกบนะ นี่เออเออเออวิ่งขึ้น อ่า
โอ้โห
หนึ่งสองสาม อุ้ยหมานหมาน
โอ้ย
โซหมานหมาน น่ะ นี่เดี๋ยวตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย หมานอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นโลโลเลย เอาเลยเอาเลยเท้าตัวใหญ่ๆเลยเออเอา
กระต้าไว้มองไหนล่ะ
ไห
กล้วยหากบเราเบิ่ง
ไหปอดตัวนี้ ไม่อย่างป้าคอใหญ่นะเท้า แหน่ว่าแต่มึงป้าคอใหญ่ที่เขาหาหมูมัน <laughs> อิ๊ว ลุยขี้ตุ่ม
โทรศัพท์อยู่นู่นลืมมาถ่ายรูปนี่ อย่างน้อยอย่างน้อย
โอ้ย ป้าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยซานี่ ว่านั่น เป็นแต่ปลาตัวใหญ่ๆ นี่เอาเถาเออ น้องจับเมิดละเด้อพี่น้องเด้อ จับเมิดแล้วนี่ เดี๋ยวยายสิไปเออเดี๋ยวยายสิไปสรุปสรุปเบิ่งนู่นเลยสิไปเบิ่ง พี่น้อง เต็มถังเลยพี่น้องป้า นี่จับหมดแล้วเด้อนี่มีแต่ปลาสลิดตัวใหญ่เต็มถังเลยตัวงามๆนี่ถังหนึ่งอีกเด้อจ้าสองถังละเด้อจ้าเด้ออุ้ยหมานหมาน นี่ปลาคอปลา อืม อ๋อ
ดูดูดู
ดูดูปอดพี่น้องได้หลายอยู่ อืมโอ้ยมีตัวงามๆเนาะได้หลายได้หลายอยู่พี่น้องปอ
ยังไม่ได้ลง
ด ยังมาท่านได้เทอีกงูปลาหลายอีหลีพี่น้องอืม ได้หลายอยู่จับมือแล้วยายก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ยายยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ <laughs> จ้ายายมาหอนเฮือนแล้วนี่ ยายมาหอนเฮือนยายจับปลาไปแล้วยายก็มาหอนเฮือนแล้วแล้วก็ได้หลายๆอยู่เนาะ บักหอยจ้า นี่ ยายจะมาให้เบิ่งบักหอยเนาะพี่น้อง ได้หลายอยู่บักหอย จะจะไว้ถ้าพัด ถ้าพัดถ้าแกงใส่ขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ได้หอยจูบหรือหอยขม เอ้ย ได้ครึ่งคู่เอเลยมาที่ออกครึ่งก็ละมั่งเนาะพี่น้องเนาะ